ยังใจเย็น ลุงช่างพาข้ามถนนนะคะสิ
มันอยู่กลาง
ไป
มีเส้นเหลืองนะปลอดภัย
เออ
ว่า อยู่กลางถนน
เออ
จ้ะ มาซื้อของค่ะ
โอ้โหลุงหมาพันนี้ คล้ายๆหมาบางแก้วเลยเนาะ
ทำไมน่ารักจังเลย
คล้ายๆพันธุ์บางแก้วจบใช้เย็น
หมา ไซบีเรียน
ว่า
โอ้
โอ้
เป็นมันนอนทำเลย
เออ
มาจะของร้าน
ชอบอากาศเย็น
ไหนอะมา
ไปลุงพาไป
โอ้
อะไรลุงตาดี
แต่ละก็มีจ้ะ
ไม่ได้มอง
ได้คือกันหวาน
ใช่
โอ้โชคดีนะลุงเราก็หาขาไก่ นี่เร่ง เราจะให้ลุงช่างเป็นคนซื้อ
ใจลูกซื้อเลย
ทุกมืออ่ะไหน
นี่ มือหยิบมาเลยใช่ไหม อ๋อ เรียก นี่นะคะ ช่างเลือกหมู
ถ้าไม่ได้ลงมาเนี่ยเราไม่รู้นะว่าตรงนี้มีแบบนี้ ถ้าถามในตลาดเออนั่นแหละ
ก็ลุงบอกอยู่วันนั้นเหรอ
ก็นึกว่ามีแต่บ้านม่วง
ก็ ตาสัญลักษณ์ดอกบัวไง
เออ
บ่นึกว่ามีแต่แค่บ้านม่วงอะนะ
มีสัญลักษณ์ดอกบัวที่ไหนก็มี
เออ
ความไม่รู้จักของเราวิ่งไปบ้านม่วงอีกนะ <laughs> วันนั้นนะ ความไม่รู้จักของเราวิ่งไปบ้านม่วงอีก
คนขับรถอ่ะย่าคนขับรถเขาตาเขามองอยู่แล้วเรานั่งอย่างเดียวเราไม่ได้สนใจ
อ๋อ เออเราไม่รู้ ตามีตาสัญลักษณ์เลยมีตาดอกบัว
นี่กระดูกส่วนไหนมัน
เราจะทำ
ขาใหญ่มันปะ
ทำ
เสือบอกว่า ถ่ายอะไรไปไม่รู้บอกจะทำบัตรให้ลุงลุงเสือไม่เห็นทำสักที
ทำอะไรนะ
บัตรสมาชิกมันจะได้ส่วนลด
บัตรสมาชิกไปแจ้งเขาได้
เออ
ไปแจ้งที่เคาน์เตอร์ได้
เออ
แจ้งเคาน์เตอร์ได้
เอาหมูชิ้นด้วยนะลุง
เดี๋ยว200ป่ะ2ถ้วยป่ะ เดี๋ยว200ถ้วยป่ะ
ใช่
จ้า200
200ถ้วยนี่กี่วัน
วันเดียว
วันเดียวค่ะนางรำก็ 99 นางรำแล้วลูก
แล้วลุงวันนั้น มาที่บ้านไม่ได้ซื้อถ้วยเลยวันนั้นลืม ไปในตลาด
ค่อยจัดการเรียบร้อยแล้ว
เหรอเอ้ยลุงน่ารักอยู่
เอาอะไรอีกนะ
หมูเนื้อ หมูก้อน
เอาส่วนไหนมันนะ
ส่วนไหนก็ได้
เอาส่วนไหนเอาอย่างนี้ป่ะ
ไหน
เอาแทรกมันนิดเปล่า
เอาแหละเอาแล้วเนี่ยแหละ
หมูแทรกมันไหม
ใช่
เอาอย่างนี้ไหมแทรกมันอย่างนี้ไหม
จ้ะ
เนาะ หรือว่าจะเอาสัน เอาแทรกมันอย่างนี้เนาะ
โอ้สันมัน ไป แพงไป
ไม่ใช่มันแพง
แต่นี่ก็ดีแล้ว
มันไม่นี่มันไอ้พูดถึงว่ามันรสชาติมันจะไม่ได้ความอร่อย
เออ เดี๋ยววันนี้เราจะไปหั่นแล้วก็หมักเลยนะ
ทำอย่างใช่ไหมไป
ไปได้นะคะพี่ ก็ประมาณนี้ อืม
ไปสูงสวัสดีค่ะเชิญค่ะ เป็นกระแส
อืม
แมน อู้บ่จะไปหยัง
อืม
กระแสงเนาะไม่ได้มากมาย
อย่าไปจ่ายตังค์
ไหน เพนมันนี้
อืม
เงินลุงเลยค่ะ
ฮะ
เงินลุง
เป็นบอ หน้าเหมือนพัน ในนั้นเลยนะ
สมัคร เป็นไงครับ
มันหน้าพังแก้ว
โอเคครับขอบคุณครับ
นี่นะคะ ฝั่งนี้ก็มี นี่นั่งนอนอยู่ ไม่ต้องกลัวนะคะ
คันนี้ใช่ไหมที่
เรามาแล้ว โอ
น้องโอม้
นี
ที่โอมบอกว่าอยากได้คันนี้
่โอ้โห หน้าตาเหมือนจิ้งจอกเลยเนาะ FC หน้าตาเหมือนหมาจิ้งจอก นี่นะคะ FC น่ารักมากเราชอบอากาศเย็นนะคะตรงนี้มันก็จะมีแอร์พอดีนะคะ FC เนาะก็มานอนนี่นะคะโอ้น่ารักมากเลย นี่นะคะความน่ารักของ เราไม่รู้นะคะ FC ท่านใดรู้ว่าหมาพันธุ์นี้คือพันธุ์อะไรนะคะ จะว่าจิ้งจอกก็ไม่ใช่เราจะว่าหมาพันธุ์แก้วก็ไม่ใช่เนาะ ป้าท้ายบ้านก็ไม่เคยเลี้ยงหมานะแต่รู้ว่า น่ารักนะคะ FC นี่นะคะ อู้ น่ารักมากเลย บ้านม่วงก็มีนะคะ นี่นะคะ FC น่ารักมาก มาแล้วนี่นะคะมาแล้ว <laughs> มาน่ารักมากเลย
โอ้โห
เเป็นไง
สบายเลยนะเรา
สบายเลย
โอ้โหขาคน
แล้วนะคะตอนนี้
เร็วย่า
ย่าที่จำไว้เด้อเวลานั้นน่ะรถอ่ะ
ฮะ
ถ้ามันอยู่ในเส้นเหลืองให้ปลอดภัย
เอายืนอยู่ตรงนี้ไม่เป็นไร
ว่าปลอดภัยเลยบ่
เอา
ครับ
มองนี้พอระยานมองนี้แล้วก็รถ
ไป
มา
รถ
ไปที่ไหนก็แล้วแต่เส้นเหลืองกะถนนอ่ะ
โอ้
นี่นะคะ
มันเหมือนเขา
นี่นะ
ไม่ทำเกาะ กลางถนนนี้เป็นหลอดไฟไงไอ้เงี้ยมันคนยืนได้
อ๋อ นี่นะคะ
รถก็วิ่งได้ด้วยเวลาเทศกาล
อ่ะ นี่นะคะ แวะซื้อของกับลุงช่างนะคะ FC ไป
ไปที่ เรามองอะไรเลย
ไป
เดินทางกลับ
เดินทางกลับจำปาดงนะคะวังกูนะคะ
ของแท้เลยยาชีเอ้ย
ของแท้บ่
มันดุไหมพันเนี่ยลุง
ลุง